สวัสดีค่ะ มากินข้าวราดนะคะ อาหารจานเดียวนะคะ แกงเปิดหน่อไม้นะคะ แล้วกากหมูแบบง่ายๆนะคะ วันนี้ไม่มีอะไรเยอะ กินต้องกินแค่นี้นะคะ กินเป็นปริมาณเยอะไม่ได้เนาะ ไม่ได้จ้ะ นี่อร่อยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าด้วยจ้ะ นี่นะคะ อร่อยมาก อร่อยเลย ซื้อมาก็ทำอร่อยมากนะคะ แต่เรายังกินข้าวไม่เยอะนะคะ ถ้าคนมีอายุแล้วนะคะ เขาไม่กินข้าวเยอะนะ ให้กินแค่นี้นะคะ กินพอประมาณ ไม่เผ็ด กินแบบง่ายๆ เนี่ย กินข้าวจานเดียวก็อิ่มแล้ว ใส่วุ้นเส้นนิดหน่อยนะคะ แกงเปิดเนี่ย นี่อร่อยมากข้าวทอด กรอบๆ ทอดร้อนๆอ่ะ แต่ต้องผึ่งให้ เย็นก่อนนะคะ ก็ถึงจะ อุ่นจะกรอบค่ะแบบพูดผิด จะกรอบนะคะ อร่อยมาก กากหมู ไม่ใช่เขาทอดกรอบนะ กินกรอบๆเลย ไม่แข็ง อร่อยเลยค่ะ แต่เราไม่ใส่พริกเผ็ด แป๊บเดียวกินแค่นี้แหละค่ะอิ่มแล้ว กินพอประมาณอย่าให้แน่น อร่อย อร่อยมาก เค็มก็ไม่เค็มกินง่ายๆ ก็ เป็นคลิปไม่ยาวนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะคะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัย แคล้วคลาดจากทุกสิ่งทุกอย่างบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ สาธุนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ